สวัสดีค่ะ อยู่กับคลิปที่สองใช่ไหมคะ หลังจากที่หาซื้อของอยู่ประตูน้ำจ้ะ ได้แค่
อุปกรณ์ทำอะไร
เทป
แล้วก็พวก
บาร์
บาร์ โอ้
บ่ได้หยังเลย
ข้าวเหนียวปิ้งพุ่นควนข้าวเหนียวปิ้งไก่พุ่น
ซื้อกันดีกว่า
เนี่ยไก่ทอดนี่เห็นบ่ข้าวเหนียวไก่ทอดก็มี ไก่ทอดหาดใหญ่
อันนี้
โอ้เฮาได้ไปกินอยู่หาดใหญ่พุ่นเด้ลูก นี่เต็นท์เพิ่นก็มีขายนี่
อะไรคะ
เอาปีกเอาล่ะ
ปีกชิ้นละ18 บาทครับสองชิ้น35
อันนี้เหรอ
จะมี50 55ครับพอดีมีชิ้นใหญ่
เอานี้สับให้ได้ไหม เอานี้
อืม
ชิ้นนี้นะครับ
ชิ้นหนึ่ง
เป็น 55 บาท
อ่า
อันนี้เอาชิ้น
ส่วน20 บาท
คืออะไรคะ
หนังไก่หนังไก่หนัง
เป็นหนังไก่ครับ
น่ากิน
ไก่
มีข้าวเหนียวไหม
เอา5 บาท
เอาอะไรใส่
นะ
เพิ่น
หนังไก่ หนังไก่
เอาน่องครับ พูดนะครับ
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
มี50 55พอดีเป็นชิ้นใหญ่ครับปกติจะมีชิ้น35 40ครับผมว่า มี85 บาท
อ่าได้แนวกินแล้ว
แต่ว่าขาดน้ำเย็นด้วยโอ้ยน้ำเย็นรถมันปะ
มีน้ำเย็นน้ำในรถก็มี น้ำขวดน้ำหยังก็มี
โอเคเราก็ได้ ข้าวเหนียว คนละ อุ้ยหิว นี่ซิมันนี่ให้เบิ่ง
ไปซิมมึงดู ซิมซิมซิมหนังไก่เอาหนังไก่ออกมาซิมมึงดูกรอบบ่ ถ้าเกากรอบกรอบเลยหน่อย
พ่อใช่นะใช่นะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ถ่ายหน้าปก
สวยแท้ หนึ่งสองสาม กล้องสวย
มีบางคน
กล้องสวยหรือคนสวย <laughs>
พอสวยนะ มาเดี๋ยวชิมให้ดูนะ
ใส่ มีเสียงกรอบๆบ่ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
หนังไก่
กรอบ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 
เฮ้ยแบบพออ่ะ
เสีย
ก่อน
ต้นตำรับไปแค่ อืม
เขาจะไปแบกไก่มาแต่หาดใหญ่
โอ้ย เพิ่นไปทอดอยู่หาดใหญ่หุ่นเพิ่นยังมาขายอยู่นี่สระบุรี
เล็กหน่อยกับบ่หนาเสือ
<laughs>
น้องเกลือ โบบี
นี่นะครับวันนี้นะครับ เช้านี้ตลาดโรงเกลือโบ๊เบ๊สระบุรี
เรื่องเพื่อนโบเบค่ะ
ไม่รู้คือกัน
โบเบ แต่ว่าเบิด
<laughs>
เบิ่งอันถ่ายไปรถ
อืม ตามร้านจั่งซี้มันแพงลูกไปตามร้านอะไรดีกว่า ถูกกว่ากันน่าจะถูกกว่ากันเยอะอยู่
ว่าเขาเนี่ย
อืม หืม ตอนนี้
รถเขา ไม่อยากอ่ะ
ตามร้าน
ไปลองกินนะคะ หนังไก่หาดใหญ่
ซื้ออยู่เสก็ได้ อะไร
ลองแบบ
ฮะ โอ้จะได้ไปสางผมไหมได้นี่น้อย
ฮะ
จะไปสางผมนี่ไหม
อืมอร่อยมากค่ะ ปลายทางร้อยเอ็ดเสลภูมินะคะ แซ่บนี่กับข้าวของเรา วันนี้ เป็นตะมีบ่ค่ะ
นี่ยังนี่ เนี่ย ซื้ออยู่ร้านไรอยู่เสก็ถูก ร้านนั้นเคยซื้อประจำอยู่
ถ้าจะกบซ่อนอ้อนวอนจะได้ไหม
ข้าวเหนียวแต่เมื่อคืนก็ยังยังอยู่ กินอันนี้ก็ได้ ไปเรื่อยๆเฮ้า ไม่ต้องรีบ
กี่กิโลคะ ปลายทาง
ออกบ้านถ้าเสาร์ปานนี้ฮอดบ้านประมาณบ่าย 3บ่าย 2เต็มที่
นี่จะกินให้ดู ว้าย บึงค่ะกรอบๆ
อากาศดีดีมื้อนี้เนาะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะ ตื่นขึ้นมา
อืมฝนตกเมื่อคืนมื้อเช้าตกมื้อเช้า พ่อนางกินกาแฟเลยน่ะอยู่หลังห้อง
พอค่ะ เดี๋ยวครบ7 นาทีแล้ว
พ่อนางกินกาแฟอยู่หลังฝนตก ไผ
ชุ่มฉ่ำแฉะเนาะ
ตาแซ่บแท้วะตาแซ่บแท้ เอิ้นว่าพ่อแม่กินนำแหน่ติล่ะ
กินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นั่นแหละ คักแล้ว
เมื่อคืนนี้บ่ได้ฝันเห็นแค่พี่นุกเกอร์เด้ ฝันสองรอบ
ว่า
ฝันเห็นพี่อุ๋งอิ๋งพร้อม ฝันว่า เยอะมาก
เรียบเรียงบ่ถืก
เรียบเรียงบ่ถืก
<laughs> ฝันเยอะมาก
นอนหลายฝัน
จนเรียบเรียงบ่ถืก ยำกรอบๆ เลย
กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ จบคลิป
มันบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะ ลมพัดวิว
เมื่อคืนนี่บ้านพ่อแม่ผู้ใดฝนตกแน่คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ
แม่นสาวขายของร้านนี้คือสวยนะ
ทำไป
นี่ไหม
ลูกศิษย์พ่อตุ้ยอะ
สวยสวย
พ่อเป็นลูกศิษย์พ่อตุ้ย ไป
สูงยาวเข้าดี
โว้ย คนขับไม่มีโอกาสได้กินนะคะ
แฟนเขาผู้สาวอ้าย ไปเรื่อยๆ เข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพาแวะหม่องหนึ่งอยู่
ให้ลุ้นเนาะ ให้ติดตาม
เออ ให้ติดตาม เดี๋ยวสิพาแวะถ่ายคลิปทำบุญนำ คนน้อยบ้านได้เคยเข้าจักเทื่อดอก เดี๋ยวสิพาเข้าไป
ใบ้ได้บ่พ่อ
มื้อนี้วัดอิหยังวะ
ก็สิพาไปยังบ่รู้
รู้อยู่ แต่หั้นวัดที่สรพงษ์เป็นคนสร้าง วัดที่
แพงบ่รู้เรื่อง
สรพงษ์เป็นคนสร้าง แถวสระบุรีนี่แหละลูก ก่อนจะเข้าโคราชนี่ครับ แต่ถ้าเฮาขึ้นมอเตอร์เวย์ ขึ้น M6 จะบ่ได้ผ่าน แต่มื้อนี้พ่อตั้งใจลงมาทางล่าง
เพื่อจะไปแม่นบ่
เออ ก็จะพาลูกไปทำบุญ พาลูกไปสะสมบุญไว้ลูก
แม่น มีโอกาสเฮ็ดบุญหลายๆ
เป็นสิ่งหนุนนำเจ้าของ
ไปค่ะ
มีโอกาส
คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้า บ๊ายบาย